สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาพาบุกตะลุยตะลอนเที่ยว เมืองจีนกันนะครับ เมืองจีนเมืองจางเจี้ยเจียครับผมจางเจี้ยเจีย เพื่อไปพิชิต สู่ประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ โดยการขึ้นรถกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปนะครับ อันนี้จะเป็นขึ้นรถกระเช้า ทางขึ้นทางลงนะครับ ใช้เวลารอ ขึ้นรถกระเช้าไฟฟ้าประมาณ 4 ชั่วโมงครับ รถกระเช้าไฟฟ้าที่นี่จะวิ่งตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อขนผู้โดยสาร ครับนักท่องเที่ยว ขึ้นไปเที่ยวดูประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปมันขึ้นไปสู่ ประตูสวรรค์นะครับ ประตูสวรรค์ ที่หลายคนมาที่นี่ต้องมาดูประตูสวรรค์เป็นยังไงนะครับ ว่าจะมีความสวยสด งดงามเป็นยังไงนะครับ ทางสู่ประตูสวรรค์ก็ เป็นป่าครับ แรกๆก็จะเป็นป่าแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เป็นป่าเขาลำเนาไพรครับ คณะของเราก็ ไปกันหลายคนนะครับ ไปกรุ๊ปทัวร์นะครับเนาะกรุ๊ปทัวร์ นั่งกระเช้าก็ประมาณ 9 คนนะครับต่อหนึ่งกระเช้านะครับ นี่การขึ้นกระเช้านะครับ ไปสู่ ประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ ธรรมชาติรอบข้างตอนนี้ก็ยังไม่มี ภูเขาสูงนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ยังไม่มีการหวาดเสียวอะไรนะครับ ก็ สนุกดีครับ สนุกดีบรรยากาศโดยทั่วไปธรรมชาติที่นี่ยังสมบูรณ์อยู่มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปพิชิต นะครับ ไปพิชิตประตูสวรรค์ครับ ที่เมืองจางเจี้ยเจียตรงนี้นะครับจางเจี้ยเจียนะครับเนาะ จางเจียเจี้ยนะครับจางเจียเจี้ยนะครับ เมืองนี้นะครับนาก็ไม่ค่อยจะสันทัดภาษาจีนเท่าไหร่นะครับเนาะ เป็นภาษาไทยก็เป็นจาง เจียเจี้ยนะครับเนาะจางเจียเจี้ยนั่นเองนะครับ นี่เรานั่งจากตัวเมืองขึ้นไปนะครับ สู่ประตูสวรรค์ด้านบนภูเขาสูงชันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามพนามานะครับโหลมเย็นพัดนะครับลมเย็นพัดเย็นสบายแล้วครับอันนี้ครับ หลังจากนั้นก็ผ่านเมืองเล็กๆนะครับ กระเช้าก็จะผ่านเมืองเล็กๆก่อนจะก้าวขึ้นสู่ดิ่งขึ้นสู่ ประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผ่านตัวเมืองมันไปนะครับ ตัวเมืองเล็ก เพราะว่า สถานี ที่ขึ้นไปสู่ นะครับ ประตูสวรรค์นั่นก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็ชมกันไปยาวๆกันไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเนาะ อันนี้ก็ดู บรรยากาศ นะครับ ระหว่างทาง นั่ง ครับขึ้นไปนะครับ นั่งกระเช้าขึ้นไป สู่ประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ นี่ผ่านเมืองนี้ไปก็กินระยะเวลา พอประมาณนะครับรถกระเช้าก็นำเราไป ขึ้นไปตลอดนะครับ เพื่อขนย้ายผู้โดยสารนักท่องเที่ยวขึ้นไปสู่ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านตัวเมืองมาแล้วครับ ผ่านตัวเมืองมา ก็ก้าว ขึ้นสู่ ที่สูงชันแล้วครับ ที่สูงชันแล้วครับ สลิงก็ดึงพวกเราขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นสูงชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงชันขึ้นเรื่อยๆ ป่าไม้ก็จะหนาทึบนะครับ มีการขึ้นไปสู่ ประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ ที่เมือง จาง เจียเจี้ยตรงนี้นะครับ จางเจียเจี้ยตรงนี้นะครับ ดูนะครับว่าจะมีความสวยสดงดงามเป็นยังไงนะครับ สมกว่า คำล่ำลือหรือเปล่านะครับ อันนี้ระหว่างทางครับ ระหว่างทางก็ขึ้นไปเรื่อยครับ ขึ้นไปเรื่อยจะสูงชันขึ้นไปเรื่อยนะครับ ครับนี่คือการขึ้นสู่ ครับ อันนี้บรรยากาศด้านนอกเนาะ นี่บรรยากาศด้านนอกครับด้านนอก เราก็สามารถถ่ายทำให้ดูนะครับเนาะกระจกก็จะใสอยู่นะครับ วันนี้อากาศก็ค่อนข้าง มืดครึ้มนิดหน่อยนะครับ ฝนค่อนข้างนะ เมื่อคืนฝนก็ตกครับ มาเจอฝนนะครับ ด้านนอกก็จะมีละอองฝนติด กระจกกระเช้าบ้างนะครับ บางช่วงอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นชัดก็ต้องขอโทษขออภัย FC พนาด้วยนะครับ นี่เราพากันขึ้นสู่ ประตูสวรรค์นะครับ ที่เมืองจีนแห่งนี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา จะตามมานาชาแนลขึ้นสู่ประตูสวรรค์กัน ยาวๆกันไปเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่าย ยาวทีเดียวเลยนะครับ ยาวทีเดียวจาก สถานที่ ขึ้นกระเช้าไปสู่ ประตูสวรรค์กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะสูงชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สูงชันขึ้นไปเลย จะเจอภูเขาสวยๆงามๆกันแล้วครับ ตอนนี้ครับ ภูเขาแต่ละลูกนะครับ โอ้โห สวยงามครับ ดิ่งขึ้นแล้วครับ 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 โอ้โห หน้าผาสวยงามมากครับ หน้าผาสวยงามมากครับ โอ้ ถ้าภูกระดึงเรา มีกระเช้าขึ้นแบบนี้ ก็คงดีนะครับเนาะสำหรับหลายคนที่ขึ้นไม่ไหวนะครับเนาะ อันนี้เรามาที่เมืองจีนนะครับ เมืองจีน ไปดูประตูสวรรค์นะครับ ที่เมืองนี้นะครับ ว่าจะมีความสวยสดงดงามเป็นยังไงนะครับ ครับ ก็สูงชันขึ้นเลยนะครับ หน้าผาสูงชันมองลงไปด้านล่างก็รู้สึกหวาดเสียวแล้วครับ เริ่มหวาดเสียวแล้วครับ ก็ขึ้นไปสูงมากๆแล้วครับตอนนี้ ก็คงจะครึ่งทางนะครับเนาะครึ่งทางกันได้แล้วครับตอนนี้นะครับ นั่งมาสักพักนะครับตอนนี้ นี่คือการขึ้นไปสู่ ประตูสวรรค์ครับ ประตูสวรรค์ที่เมือง เจียเจี้ยนะครับเจียเจี้ยตรงนี้ครับเนาะ เจียเจี้ยนะเจียเจี้ย <laughs> นาก็อ่านไม่ค่อยจะ ถนัดเท่าไหร่นะครับโอ้โหขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาด้านบนหวัดเสียวแล้วครับโอ้โหหุบเขาตรงนี้สวยงามมากครับหุบเขาสวยงามมากๆครับตรงนี้ครับเครื่องกระดังครับเนาะ หุบเขาสวยงามมากๆครับเห็นมองเห็นน้ำตกครับ ด้านล่างนี่จะเป็นน้ำตกครับโอ้โห สวยครับสวยครับมีป้ายบอก เขาบอกให้ดูลงด้านล่างจะมีโค้ง99โค้งนะครับ โค้ง99โค้งหรือ90โค้งอะไรประมาณนี้ด้านล่างเรามองเห็นน้ำตกสวยงามมากครับ โอ้โห ครับ ด้านล่างเห็นริบๆเป็นน้ำตกครับตอนนี้ละอองฝนก็เกาะ ข้างประตูครับด้านล่างเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกที่สวยงามมากๆครับ น่าจะซูมให้ดูโอ้โหครับ ครับก็ กระเช้าก็วิ่งไวนะครับผ่านไปไวนะครับอันนั้นเป็นน้ำตกอยู่ด้านล่างนั่นนะครับ นี่คือการขึ้นมาสู่นะครับทางก็สูงชันนะครับสูงชันเหวลึกมากนะครับตรงนี้ครับเหวจะลึกมากครับ นั่นจะเป็นโค้งครับ บางท่านก็ขับรถขึ้นมาเพื่อพิชิตนะครับพิชิตโค้ง90โค้งนะครับ <coughs> 90 โค้งนะครับเรามาขึ้นกระเช้าทางด้านบนนี้ก็มีนะครับมีสถานีให้ขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาครับเห็นโค้งด้านล่างไหมครับริบๆนั่นครับโค้ง90โค้งนะครับ ใครที่เก่งๆคนในพื้นที่นะครับเนาะบางคนก็ขับรถขึ้นมานะครับขับรถขึ้นมา ด้านหน้าก็จะเป็นนะครับโอ้โห ครับ บรรยากาศสุดบรรยายครับโอ้โหภูเขาสวยงามมากครับตรงนี้ครับ สวยสุดงดงามมากๆนี่ไงครับโค้ง99โค้งหรือ90โค้งนะครับที่ทางไกด์บอกว่ามานะครับอันนี้เราหลุดลงมาข้างล่างแล้วครับลงมาข้างล่างแล้วครับลงสถานีมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ลงสถานีนะครับด้านเป็นปล่องขาวๆนะครับนั่นคือประตูสวรรค์นั่นเองครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับลง จากกระเช้ามาแล้วนะครับลงจากกระเช้ามาแล้วนี่คือบริเวณลานกว้างครับมาดูวิวทิวทัศน์ตรง ประตูสวรรค์นะครับที่ปล่องสามเหลี่ยมข้างบนนะครับนั่นคือประตูสวรรค์นะครับนี่บันไดขึ้นไปกราบไหว้นะครับ ครับคนก็เยอะครับ มีน้ำตกเลยครับตรงนี้ครับนี่คือทางไปสู่ประตูสวรรค์นั่นเองนะครับด้านบนนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประตูสวรรค์นั่นเองนะครับโอ้โหสวยงามครับ เป็นปล่องแบบนี้ครับปล่องขึ้นสู่สวรรค์นั่นเองครับประตูสวรรค์ ที่เมือง ตรงนี้นะครับ นะครับ โดยเวลาเราก็ไม่อาจจะขึ้นไปถึงจุด สูงสุดได้นะครับเนาะเรามากับกรุ๊ปทัวร์ให้เวลาที่จำกัดนะครับ ก็คงดูบรรยากาศแต่ด้านล่างกันนะครับ ว่าเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ นี่คือประตูสวรรค์นั่นเองครับนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเดินชมดูวิวครับวิวบรรยากาศโดยรอบครับ เวิ้งของประตูสวรรค์แห่งนี้ครับบรรยากาศวิวทิวทัศน์ภูเขาหินปูนตรงนี้ครับเป็นลานกว้างครับ ทางเดินไปดู หน้าผาสูงชันครับตรงนี้ครับเดี๋ยวไปเดินดูกันนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับสวยงามมากๆวิวตรงนี้ครับ มีทางคือประตูสวรรค์นั่นเองนะครับหลังจากเราไปดูด้านบนเราไปดูวิวสวยๆหน้าผาสูงชันแล้วก็ภูเขาหินปูนครับ ที่สวยสดงดงามตรงนี้กันนะครับว่าจะมีความสวยงามยังไงนะครับเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับคนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ คนไทยคนเทศคนไทยก็เยอะครับ ช่วงนี้ไทยเรามา กับจีน ฟรีวีซ่านะครับเนาะฟรีวีซ่าสามารถเที่ยวเข้าออกหากันได้สะดวกสบายไม่ต้องมีหนังสือเดินทางนะครับเนาะ ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ระหว่างจีนกับไทยนะครับช่วงนี้ ครับบรรยากาศเป็นยังไงครับอันนี้จะเป็นกลับลงมาตรงนี้อีกนิดครับมาชมประตูสวรรค์นะครับปล่องขาวๆด้านล่างนะครับนั่นคือประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ เป็นไงครับ เห็นประตูสวรรค์กันลำไรแล้วบรรยากาศเป็นยังไงครับสุดพรรณนาไหมครับ คือความงดงามของ ลานกว้างของประตูสวรรค์ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือ การเที่ยวจีนครั้งนี้นะครับของพนาชาแนล นะครับ นี่คือการมาเยี่ยมที่เมือง จาง เจี๋ยเจ้ยนะครับจางเจี๋ยเจ้ยนะครับนะ ครับ ครับมาดูครับนี่คือประตูสวรรค์นั่นเองครับความงดงาม โอ้ลมแรงครับลมแรง ลมพัดลมแรงตึงๆเลยครับบางพลเนี่ยครับ ลมแรงอากาศเย็นครับ วันนี้ ท้องฟ้าครึ้มมีฝนตกนิดหน่อยครับฝนตกนิดหน่อยนะครับ นี่จะเป็นประตูสวรรค์นั่นเองนะครับที่หลายท่าน ใฝ่ฝันนะครับอยากมากราบไหว้สักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินลัดเลาะมานะครับมาดู หน้าผาสูงชันนะครับ ตรงนี้นะครับหน้าผาสูงชันมาเดินดูระเบียงครับระเบียงกระจกนะครับเนาะ มาดูระเบียงกระจกนะครับเพื่อจะ ชมความงดงามของวิวทิวทัศน์นะครับวิวทิวทัศน์ตรงระเบียงกระจกนะครับตรง ประตูสวรรค์แห่งนี้นะครับคือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ จุดหนึ่งนะครับใครที่มาประตูสวรรค์ ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปนะครับ ดูหน้าผาสูงชันตรง ลานถ่ายรูปตรงนี้นะครับจะสวยสดงดงามมากครับ ตรงนี้นะครับวิวสวยงามมากครับ วิวเวิ้งไปด้านล่างโน่นนะครับผม ก็มาดูกันตรงนี้ก็เป็นท้ายคลิปนะครับเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของหนุ่มพนา Channel กันด้วยนะครับ นี่ก็จะไปสู่ เดินดูบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศของ หน้าผาสูงชันนะครับ ดูวิวสวยๆนะครับ ดูสวยๆตรงประตูสวรรค์แห่งนี้นะครับ เดินไปดูด้านหน้านู้นนะครับมีอะไรนะครับผมก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อ